ยังมีผู้ประสบภัยจำนวนไม่น้อยนะครับที่ยังต้องการความช่วยเหลือวันนี้ทีมข่าวเราไปพบความยากลำบากของชุมชนมุสลิมที่ปทุมธานี ซึ่งยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่บางส่วนนะครับติดตามกับคุณนพขวัญนาคนวลครับ
ที่นี่ชุมชนมุสลิมคลองหนึ่งจังหวัดปทุมธานีนะคะเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่การเข้าถึงยากลำบากแต่ทันทีที่วันนี้ถุงยังชีพของครอบครัวข่าว 3ได้เดินทางมาถึงพวกเขาก็แปรเปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความสุขท่ามกลางความสนุกสนานค่ะ
ใกล้ๆสวยๆ
บทเพลงซอลวาดนาบีที่ชาวไทยมุสลิมในซอยคลองหลวง 54 พร้อมใจขับร้องเพื่อขอบคุณพระอัลเลาะห์ที่ประทานพรให้ครอบครัวข่าว 3เข้ามาช่วยเหลือหลังก่อนหน้านี้พื้นที่หมู่ 3 4 และ 5 ถูกน้ำท่วมหนักจนถนนตัดขาดทุกเส้นนะคะนานถึง 2 เดือนการช่วยเหลือจึงเข้าถึงช้าชาวบ้านส่วนใหญ่ฐานะยากจนหาเช้ากินค่ำจึงไม่สามารถหายานพาหนะเพื่อออกมาขอรับสิ่งของบริจาคได้ทุกคนต้องพึ่งตนเองจนวันนี้มาถึงวันที่ทีมข่าว 3 มิติได้ผ่านมาพบและมอบถุงยังชีพที่นำติดรถมาให้ท่ามกลางความตื่นเต้นดีใจจากชาวบ้านที่กำลังร่วมมือกันฟื้นฟูโรงเรียนสอนศาสนาที่ได้รับความเสียหายค่ะโดยเฉพาะอุปกรณ์การเรียนที่มีทั้งโต๊ะเก้าอี้สมุดหนังสือและห้องเรียนค่ะ
ลำบากมากเรือก็ไม่มี ร้องไห้ทุกวันทุกคืนเลยไปไหนไม่ได้ เครียด กูพอช่องสามมาดีใจบอกไม่ถูกเลย เหมือนขึ้นสวรรค์สวรรค์เลยล่ะอัลลอฮ์ จงบันดาลให้จริงๆเลย
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับน้ำใจคนไทยนะครับที่ วันนี้เนี่ยไม่มีการแบ่งแยกไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตาม โดยเฉพาะนะครับทางช่อง 3ที่ได้ให้การช่วยเหลือเข้ามา ถึงแม้ว่าชุมชนนี้จะเป็นชุมชนมุสลิมนับถือศาสนาอิสลาม แต่น้ำใจคนไทยก็ไม่เคยทอดทิ้งกันนะครับ
หลายๆองค์กรก็ไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่ เพราะว่าปีนี้ท่วมมาก ยังไงก็ต้องขอขอบคุณช่อง 3ด้วยนะฮะ
ถุงยางชีพคือสิ่งที่มีค่าที่สุดที่ทุกคนเฝ้ารอนะคะพวกเขาดีใจที่สุดถึงขนาดจัดกิจกรรมกลางแจ้งแสดงความยินดีที่บริเวณลานหน้าโรงเรียนสอนศาสนาอาดามียะอย่างสนุกสนานแบบนี้ค่ะ
Namu mandampar kita ingat akal mati.
ก่อนจะชักชวนทีมข่าวร่วมเต้นระบำแขกเพื่อถ่ายทอดวัฒนธรรมแทนคำขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาผ่านครอบครัวข่าว 3นะคะ ความประทับใจที่เกิดขึ้นได้สานสัมพันธ์ความรักความสามัคคีคนไทยด้วยกันและเพื่อตอบแทนความรู้สึกดีๆที่ชาวไทยมุสลิมมอบให้ทีมข่าวก็ไม่รอช้านะคะขอบอกความรู้สึกจากใจสู่ชาวมุสลิมด้วยภาษายาวีบ้างค่ะ
อยากจะให้ทุกคนสู้ๆนะคะแล้วช่อง 3ก็อยากจะบอกทุกคนว่า ตาลีมูกเซดาลัมฮาตีช่อง 3รักทุกคนแล้วก็จะอยู่ในใจของทุกคนเสมอนะคะและทุกคนก็อยู่ในใจช่อง 3ตลอดไปนะคะ
ทั้งแววตาสีหน้าและรอยยิ้มที่สื่อความหมายความสุขมากล้นเท่ากับว่าทุกคนได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายให้กับชีวิตแล้วแม้จะผ่านความทุกข์มามากแค่ไหนนะคะแต่พลังที่มุ่งมั่นก็ยังช่วยผลักดันให้เขาอิ่มเอมจากน้ำใจคนไทยที่ช่วยหล่อเลี้ยงทุกลมหายใจให้เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างสดใสค่ะนพขวัญนาคนวล